Hi hello
ไซโย โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยอีกทีนึง
ไล่ไปปึ๊บ วัดแตก
ของกู
ของพี่
รอบเป้า
ไม่รู้ว่าใครติใครก็ไม่รู้
มันอยู่ไหนวะ
ติใครไม่รู้ติใคร
อยู่ไหนวะ ไป
ขอทานประงาด
ตาผมเปียกไปหมด วันซบ
ทีมเรายันรู้ไม่บอก
โอ้โห
ไม่อธิบายหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาคุย
ไอ้คนไม่ติดอีอ่ะ
Come to kill me.
ติด
ไอ้สัตว์ไม่แตก
ไม่แตก
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โชคดีเซนติการ
ไม่นะ เป็นติการ
วาย
วาย
เอ้ยเซนติโนเซนติมอนเซนติไดซิโล
เป็นติมอน
เซนติ
ไอสัตว์ไม่เหมือนดิจิมอนเลยเชี่ย
อยู่เลย
เอ้า
ไอเชี่ยจะ
อะไรวะ
เก็บยา แม่งอยากเก็บยาเลือดจนตายห่าไอพวกมึงนี่น่าสงสาร
อี อุ้ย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 คอมโบ เคียนหมดแดก
เล่นคิวไหมล่ะมึง กัน
ไอ้กันจะบังดิ
พร้อมกันเลยอ่ะ
โอ้ ไอซีโร่
พวกเซน
นี
ไอซีโร่
่ ไดซิโร่ยิงป้อมแล้วกลับยิงป้อมแล้วกลับ
นี่
กลับเลย
ยิงป้อมแล้วกลับไม่ละมึง
ยิงเขาแถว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 
เอ้ยนี่เดี๋ยวหยุดกดสามพร้อมกันกดสามพร้อมกันกดสามพร้อมกัน
เขาแถวเขาแถว โดนให้ตรงดิ
กดสามพร้อมกัน
เดี๋ยว
หนึ่ง
เอามา
สอง
เอามาหนึ่ง
ก็กดค้าง
สาม
จะกด
หนึ่งสองสาม
ไม่พร้อมไม่พร้อมอ่ะ พร้อมบอก
หนึ่งสองสาม
ครับ
มันมาเลยสัตว์
ไอ้ยืน
พอยังพอยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หนึ่ง
อ๋อ
สอง
เออ
โอ้ยเหี้ยอ้วกเลย
ไม่ได้ขยับ
I'm a boss ass bitch, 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 bitch. I'm a boss ass bitch, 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 bitch. I'm a boss ass bitch, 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 bitch.